สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรดา ศรีเพริศนะคะ ก็ทำธุรกิจ VISI มาได้ ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ตำแหน่งตอนนี้ก็เป็น Arctic Premier นะคะ ก่อนอื่นที่เข้ามาเลยนะคะ ก็คือมีความต้องการที่จะดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพสมบูรณ์ไม่ต้องไปหาหมอ พอตัวเองใช้ดีก็ไปแนะนำคนอื่นนะคะ สิ่งไหนที่เราใช้ได้เราก็ต้องอยากให้เพื่อนหรือคนรู้จักสามารถที่จะใช้กับเราได้ แล้วผลที่เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ คือทุกคนนะคะร้อยจะแทบทั้งร้อยอ่ะได้ผลดีหมดนะคะ ดิฉันก็เลยเกิดความมั่นใจแล้วก็ทำอันนี้อย่างเต็มที่ คือทำ VISI อย่างเต็มที่นะคะ ใช้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มใช้ทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งใช้ทุกตัวนะคะ แม้แต่เครื่องฟอกอากาศก็ตามนะคะ ก็เป้าหมายนะคะก็คือว่าดิฉันลงมือทำเองนะคะ ทุกอย่างเราต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานนะคะ ทำทุกอย่างที่ upline แนะนำนะคะ ดิฉันมี upline ที่ที่ดีนะคะ ทีมงานที่ดีนะคะ ทำให้เราเนี่ยปฏิบัติตามที่ upline แนะนำ upline สอนนะคะ ทุกคนอยากให้เราประสบความสำเร็จ ในเมื่อเราทำเราก็ทำแนะนำคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ฉันหวังว่าอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ฉันทำงานตลอดนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะเราไม่ได้เก่งในเรื่องเครือข่าย แต่ในเมื่อเราได้ปฏิบัติการนะคะ คือทำเองลงมือทำจริง หลายๆคนที่ชวนเข้ามานะคะ ประสบความสำเร็จ ไปทำงานกับทีมงานโดยที่ไม่ได้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร ทีนี้ทำขึ้นมาปรากฏว่า downline ขึ้น Arctic โฟร์ Arctic ไฟว์ Arctic Premier เอ้า มาดูอีกทีดิฉันก็ได้ใช่ไหมคะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากว่าถ้าเราช่วยเขาเราได้นะคะดิฉันไม่ไม่กลัวเลยว่าดิฉันจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะดิฉันตั้งเป้าว่าทุกคนในทีมต้องประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนี้เริ่มตั้งเป้าได้แล้วว่าเป็น Diamond นะคะ Diamond ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ